สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IDPodcast สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวในวงการ T-pop นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวๆวง โฟร์อีฟ นั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะสาวๆวง โฟร์อีฟ เองก็ถือได้ว่ามีผลงานนะคะให้เราเนี่ยได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลยแล้วก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าทางช่องของ โฟร์อีฟ เนี่ยก็จะมีแบบว่าช่องทางการติดตามนะคะที่หลากหลายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram นะคะหรือว่า TikTok นั่นเองก็จะมีแอดมินนะคะที่คอยอัปเดตผลงานนะคะแล้วก็อัปเดตภาพสวยๆนะคะให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นถึงกิจกรรมนะคะของสาวๆวง โฟร์อีฟ ตลอดเลยอย่าง Facebook เนี่ยนะคะเราก็มักจะเห็นภาพสวยๆของสาวๆรวมทั้ง Instagram ด้วยนะคะที่มักจะมีการโพสต์ภาพนะคะเวลาสาวๆวง โฟร์อีฟ เนี่ยไปออกงานรวมทั้งก็ได้มีการอัปเดตงานด้วยนะคะของสาวๆวง โฟร์อีฟ นั่นเองรวมทั้ง Twitter เองนะคะก็จะเห็นได้เลยว่าก็มีแบบว่าสาวๆวง โฟร์อีฟ เนี่ยนะคะก็ขึ้นเทรนด์ตลอดเลยนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ไปออกงานนะคะหรือว่าปล่อยเพลงเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะแฮชแท็กของสาวๆวง โฟร์อีฟ เนี่ยนะคะขึ้นเทรนด์อยู่ตลอดเลยก็จะมีแฟนๆนะคะที่คอยพูดถึงแล้วก็ได้มีการแบบว่าพูดถึงเกี่ยวกับแบบกิจกรรมของวง โฟร์อีฟ เรื่องราวต่างๆของวง โฟร์อีฟ รวมทั้งสมาชิกแต่ละคนด้วยนะคะก็มักจะมีการมาโพสต์ Twitter พูดคุยกับแฟนๆอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะอย่าง TikTok เองก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เราเนี่ยได้เห็นถึงแบบว่าความน่ารักของสาวๆวง โฟร์อีฟ ก็มีทั้งช่อง Official เองหรือว่าช่องที่แฟนๆเนี่ยได้มีการเปิดขึ้นมาแล้วก็ตัดคลิปนะคะของสาวๆวง โฟร์อีฟ เนี่ยไปลงให้แฟนๆเนี่ยนะคะได้เห็นกันนั่นเองแล้วก็อย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่าทางช่อง Official นะคะของ TikTok ของวง โฟร์อีฟ เนี่ยก็ได้มีการทำนะคะเหมือนว่าก็จะเป็นแบบคอนเทนต์นะคะเกี่ยวกับเพลง Jackpot นะคะซึ่งก็เป็นเพลงล่าสุดของสาวๆวง โฟร์อีฟ เนี่ยนะคะได้มีการปล่อยออกมานั่นเองนะคะก็จะมีการเล่นประมาณว่าตามเนื้อเพลงอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเอาคลิปความน่ารักหรือว่าเป็นลุคแซ่บๆเนี่ยนะคะของสาวๆวง โฟร์อีฟ เนี่ยมาตัดเป็นคลิปแล้วก็เหมือนว่าก็จะเป็นคอนเทนต์ให้ได้เล่นกันนั่นเองนะคะอันนี้หลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันมากๆตอนนี้นะคะก็ได้มีการปล่อยคลิปนะคะของสมาชิกแต่ละคนเนี่ยออกมาซึ่งก็น่าจะมีการทำคลิปนะคะของสมาชิกทุกคนเลยก็คือหลังจากที่ช่อง Official เนี่ยนะคะปล่อยคอนเทนต์นี้เนี่ยออกมาหลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการไปเล่นตามนะคะมีการเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์นั่นเองก็ได้มีการพูดถึงอยู่แบบเยอะมากๆเหมือนว่าทีแรกนะคะหลายๆคนเนี่ยจะแซวกันว่าช่อง Official ของ TikTok เนี่ยไม่ค่อยอัพคลิปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะทางช่อง Official เนี่ยก็ได้มีการมาลงคลิปนะคะเป็นคอนเทนต์นะคะของสาวๆวง โฟร์อีฟ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการเข้าไปดูนะคะแล้วก็ติดตามกันอยู่เยอะมากๆเลยยังไงก็อย่าลืมสามารถไปเล่นคอนเทนต์นี้นะคะตามสาวๆวง โฟร์อีฟ กันได้ หรือว่ายังไงนะคะก็สามารถไปติดตามทุกๆช่องทางของสาวๆวง โฟร์อีฟ กันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram นะคะ หรือว่า TikTok เองก็น่าจะมีการปล่อยออกมาเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับผลงานแล้วก็รูปภาพความน่ารัก หรือว่าจะเป็นคลิปต่างๆของสาวๆวง โฟร์อีฟ นั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้เอามาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ